ได้แล้วที่ลูกสงสัยว่าพระแม่หรือว่าปู่หรือว่าองค์เทพมาอยู่กับเราได้อย่างไร เพราะว่าเราไม่ใช่คนดี ตรงนี้อาจารย์แม่จะบอกว่าคนเราอะนะการเป็นคนดีเนี่ยบางทีบางครั้งอะเราอะอาจจะมีความ ชั่วหรือว่าทำเลวมาก่อน ในอดีตแต่ปัจจุบันเราดีแล้ว
จ้ะ
หรือว่าจิตสำนึกเราอะมันมีความดีอยู่และเราอะเคยบูชาท่านเคยเป็นคนดีสร้างบุญกุศลมาในอดีตแต่ว่าในชาตินี้เราอาจจะมีวิบากกรรมที่นำพาให้เราทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม
จ้ะ
หรือว่าทำสิ่งไม่ดีเราก็เลยมองว่าเราชั่วแต่ในสายตาองค์เทพอะท่านจะให้โอกาสทุกคนรู้เข้าใจนะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้รับโอกาสแล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเรารู้ว่าท่านอยู่กับเราแล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเข้าใจปะทำความดีให้ดีที่สุดหลังจากนี้เราก็จะเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์
จ้ะ
สมกับการที่ท่านเลือกเราไงจริงนะ
จ้ะ
ตั้งใจไหม
จะดีใจจ้ะที่รู้
อ่ะ ใช่ไหม
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราเราจะเป็นคนดีที่สุด ช่วยเหลือมนุษย์จะเป็นคนดีต่อสังคมจ้ะ
มีเมตตาเสียสละแบ่งปันอย่างเราขายอาหารใครไม่มีเหมือนกับว่าคนยากเราก็ให้เขากินฟรีได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
จ้ะ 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 จ้ะจ้ะ
เนี่ยคือการช่วยเหลือละใช่ปะ
จ้ะ
หรือเราก็แนะนำอ๋อไหว้พระสิ
จ้ะ
ไปทำบุญที่นี่หรือว่าอะไรที่บอกเขาดีๆอ่ะ
จ้ะ
เราก็ได้บุญเข้าใจไหมลูกนะหลังจากเนี้ยก็คือว่าการที่ลูกได้เปิดจิตเปิดใจในการที่
จ้ะ
รับรู้ละ
จ้ะ
วันเนี้ยปิติสุขไหม
จ้ะปิติสุขได้รู้
อิ่มไหมอิ่มข้างในใช่ไหม
อิ่มจ้ะ จ้ะ
มันเหมือน
ได้
หามานาน
ค้างค้างมานาน
หา มานาน นะ
ว่าองค์ไหนอยู่กับเรา
ใช่ไหม วันนี้ชัดเจนเคลียร์แล้วนะโล่งเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดินทางมาไกลคุ้มไหมเนี่ย
คุ้ม
สาธุนะให้สำเร็จนะลูกนะ
จ้ะ
มาเอามือมา